สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ห์ชาลีเวธนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันที่บทที่ 17 กันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไปหลายวัน กว่าหวัดมันจะหายดีก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 วันเนาะตอนนี้ผมก็หายดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกคัดจมูกนิดหน่อย ดังนั้นเสียงผมมันอาจจะขึ้นจมูกนิดหน่อย แล้วก็เปล่งเสียงออกมาไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากฟังแล้วแบบรู้สึกไม่สนุกหรือว่าฟังไม่ได้เต็มที่ก็ขอโทษขออภัยมาด้วยนะครับ เนื่องจากก็มันยังคัดจมูกกันอยู่นิดหน่อยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าบทที่ 17 งั้นเรามาเท้าความจากบทที่ 16 กันก่อนนะครับ ความเดิมจากบทที่ 16 นะครับ ในระหว่างที่ซาลีถูกเยาะเย้ยถากถางจากซาบีนาลีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมสมัยเรียนของเขาตอนมหาวิทยาลัยนะครับ ในระหว่างนั้นซาลีก็ได้รับข้อความจากสตีเฟนทอมสันนะครับว่าโรงแรมที่ซาบีนาลีทำงานอยู่ ซึ่งก็คือโรงแรมแซงกิล่านะครับ นอกจากนี้โรงแรมและรีสอร์ทในเครือของแซงกิล่าทุกสาขาทั่วโลกนะครับ อยู่ภายใต้ชื่อของตระกูลเวส ดังนั้นก็หมายความว่าพระเอกนั้นเป็นเจ้าของของโรงแรมแซงกิล่าทุกสาขานะครับ รวมทั้งแซงกิล่าที่อยู่ในเมืองด้วย จากนั้นสตีเฟนก็ได้ให้เบอร์ของผู้จัดการของโรงแรมแซงกิล่าซึ่งชายคนนั้นก็คือไอแซคคาเมรอนนะครับ เมื่อเห็นแบบนั้นพระเอกก็ตัดสินใจได้ว่าจะสอนบทเรียนครั้งนี้ให้กับซาบีนาลี แล้วพระเอกก็ได้โทรหาไอแซคคาเมรอนนะครับ ซึ่งไอแซคคาเมรอนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพลมากในเมืองโอลัสฮิลนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตระกูลเวสแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากสุนัขรับใช้ของตระกูลเวสนะครับ ดังนั้นเมื่อเขาได้รับสายจากซาลี จากนั้นซาลีก็พูดกับเขาว่า คุณคือไอแซคคาเมรอนใช่ไหม ผมชื่อซาลีเวส ตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้าของแซงกิล่า ผมจะให้เวลาคุณ1 นาที ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถออกจากแซงกิล่าได้อีก เมื่อเขาได้รับสายและคนที่โทรมานั้นคือเจ้านายของเขาจากตระกูลเวส เขาก็ตกใจสั่นด้วยความกลัว และก็รีบวิ่งมาหาซาลีที่หน้าทางเข้าของแซงกิล่าทันทีครับ หลังจากซาลีวางสายนะครับ ซาบีนาลีที่อยู่ในเหตุการณ์และได้ฟังการสนทนาของซาลี เธอก็รู้สึกว่าซาลีนั้นเป็นคนขี้โกหกนะครับ แล้วก็เล่นละครได้เก่งมาก จากนั้นเธอก็เยาะเย้ยซาลีต่อ ทันใดนั้นไม่ถึง 30 วินาที ไอแซคคาเมรอนก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังของเธอนะครับ ทันทีที่เขารู้ว่าซาลีคือใคร เขาก็รีบไปโค้งคำนับ และก็ให้เกียรติซาลีทันทีทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ บทที่ 16 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูบทที่ 16 ก็สามารถกลับไปย้อนดูในช่องได้เลยนะครับ มีตั้งแต่บทที่ 1 จนถึงบทที่ 16 เลย หรือจะกดไปที่มุมบนขวาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปต่อบทที่ 17 กันเลยนะครับ บทที่ 17 หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของซาบีน่าลี เธอเองก็รีบยิ้มแบบเขินๆและพูดกับซาลีด้วยน้ำเสียงที่ประจบประแจงว่า คุณหัวหน้าห้องยินดีต้อนรับสู่โรงแรมแซงกิล่าของเรานะคะ เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณได้มาเยี่ยมเราในวันนี้ และดิฉันก็ดีใจเช่นกันค่ะ ในฐานะอดีตเพื่อนร่วมวิทยาลัยของคุณ เชิญเข้ามาข้างในค่ะ เธอคิดว่าคำชมและน้ำเสียงที่อ่อนโยนของเธอจะทำให้ซาลีลืมพฤติกรรมที่หยาบคายของเธอก่อนหน้านี้ได้ แต่น่าเสียดายสำหรับเธอ ซาลีไม่ได้ใจดีอย่างที่เธอคิด ไอแซคอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจเมื่อได้ยินคำพูดของซาบีน่าและรีบถามว่า คุณลี คุณเป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยของคุณเวสเหรอครับ ซาบีน่ากล่าวอย่างลนลานว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณเวสเป็นหัวหน้าห้องของฉัน ตอนที่เราเรียนอยู่มหาลัย และเราค่อนข้างสนิทกันค่ะ ไอแซคประกาศทันทีว่า พรุ่งนี้ไปที่สำนักงานของท่านประธาน คุณจะเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลของแซงกิล่าโดยทันที ในแซงกิล่านั้น การที่จะเลื่อนระดับจากหัวหน้าทีมไปยังผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล มีความแตกต่างกันอย่างน้อย 3 ระดับในการจัดอันดับ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้เงินเดือนของเธอและสวัสดิการของเธอเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า แต่เธอยังสามารถควบคุมกำลังคนของพนักงานส่วนใหญ่ในโรงแรมอีกด้วย ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลจะได้รับพิจารณาในหมู่ผู้บริหารระดับสูงในระดับผู้จัดการเท่านั้น ซาบีน่าตื่นเต้นมากเมื่อเธอได้ยินคำพูดของเขา จนเธอแทบจะเป็นลม ซาลีพูดอย่างเย็นชาว่า คุณคาเมลอน คุณรู้ไหมครับ ว่าผมมีความสัมพันธ์แบบไหนกับซาบีน่าลี ไอแซคสันนิษฐานว่าซาลีไม่พอใจกับการกระทำของเขา และพูดทันทีว่า คุณเวสครับ ผมสามารถเลื่อนตำแหน่งให้คุณลีเป็นรองประธานได้ถ้ามันจะถูกใจคุณ ซาลีพูดอย่างกระทันหันว่า ผมโทรหาซาบีน่าลีเพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะผมไม่มีบัตรสมาชิก แต่กลับกลายเป็นว่าเธอมาดูถูกผมอย่างไม่มีเหตุผล และยังต้องการให้กาดทุบตีผมด้วย แต่ตอนนี้คุณต้องการเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นรองประธานเหรอครับ คุณหมายถึงอะไร คุณต้องการทำให้ผมโกรธโดยเจตนาหรือไม่ ไอแซครู้สึกราวกับว่าเลือดกำลังไหลออกจากทั่วร่างกายของเขา เขาได้ดำเนินการไปในทิศทางที่ผิด ความโกรธเกรี้ยวของไอแซคพุ่งไปที่ซาบีน่าลีทันที เขาเหวี่ยงมือไปที่ใบหน้าของเธอและคำรามด้วยความตกใจ นี่คุณกล้าทำให้คุณเวสขุ่นเคืองได้ยังไง คุณไปเอาความกล้าหาญมาจากไหน คุณอยากตายแล้วงั้นเหรอ ซาบีน่าตกใจมากจนคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมกับตัวสั่นด้วยความกลัวเป็นอย่างมาก ขณะที่เธอคร่ำครวญและวิงวอนว่า คุณคาเมลอน ดิฉันขอโทษค่ะ ดิฉันขอโทษ ไอแซคยกขาขึ้นและเตะเธออย่างรุนแรงเพื่อถีบเธอออกไปให้ไกลๆ และตะโกนว่า คุณมันช่างตาบอด วันนี้ฉันจะสอนบทเรียนเกี่ยวกับราคาที่คุณจะต้องจ่ายสำหรับการกระทำต่อคุณเวส จากนั้นไอแซคก็หันไปหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและตะโกนว่า จัดการเธอเดี๋ยวนี้ อย่าเมตตาทำลายใบหน้าพลาสติกของเธอซะ และประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่าใครก็ตาม ที่กล้าจ้างเธอทำงาน แสดงว่าพวกเขากำลังต่อต้านฉันไอแซคคาเมลอน ซาบีน่ากลัวมาก เธอวิงวอนเขาด้วยตัวที่สั่น คุณคาเมลอนคะ ดิฉันขอโทษ โปรดยกโทษให้ดิฉันด้วยนะคะ ใบหน้าของไอแซคกลายเป็นสีแดงร้อนด้วยความโกรธ ขณะที่เขาตะโกนว่า ตอนนี้คุณรู้แล้วหรือว่าคุณเสียใจ ฮึแล้วอะไรทำให้สมองของคุณหายไปก่อนหน้านี้ นี่คุณกล้าทำกับคุณเวสได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะเขา ผมจะฆ่าคุณทันที น้ำตาไหลอาบใบหน้าของซาบีน่า เธอคุกเข่าลงบนพื้นแล้วคลานไปตรงหน้าซาลีแล้วโค้งคำนับอย่างแรง นายท่านเวสค่ะ ดิฉันขอโทษค่ะ ดิฉันขอโทษด้วย ดิฉันขอร้องคุณเพื่อมิตรภาพของเราค่ะ ซาลีเหลือบมองเธออย่างเย็นชาและพูดว่า ซาบีน่าลี เราเป็นเพื่อนกัน แต่ทำไมเมื่อกี้คุณดูถูกผมและภรรยาของผมแบบนั้น หัวหน้าห้องคะ เมื่อกี้ดิฉันบ้าไปแล้ว ทั้งหมดเป็นเพราะปากที่สกปรกของดิฉัน ได้โปรดยกโทษให้ดิฉันด้วยเถอะค่ะ ผมจะไม่ทำร้ายใครก่อน หากผมไม่โดนทำก่อน เนื่องจากคุณทำร้ายผม ผมจะไม่มีวันไว้ชีวิตคุณ คุณไม่เหลือทางเลือกแล้ว จากนั้นซาลีก็ตะคอกด้วยความโมโห ลิ้มรสสิ่งที่ตัวเองทำลงไปซะ ไอแซคคำรามต่อ นางบ้า คุณกล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับคุณเวสอีก ฉันจะสีกปากของคุณออกจากใบหน้าพลาสติกของคุณเป็นชิ้นๆ ซาบีน่าไม่กล้าพูดคำอื่นอีก เธอคุกเข่าลงบนพื้นและร้องไห้อย่างขมขื่น ซาลีไม่ได้สนใจเธอโดยสิ้นเชิง เขามองไปที่ไอแซคและพูดอย่างเรียบเฉยว่า ผมอยากคุยกับคุณเกี่ยวกับสกายการ์เด้น ไปที่ห้องทำงานของคุณกันเถอะ ไอแซคพยักหน้าอย่างแรงขณะที่เดินนำทาง แน่นอนครับคุณเวส กรุณามาทางนี้ครับ ก่อนที่เขาจะเดินจากไป เขาก็หันมาหาผู้คุมและตะโกนว่า ช่วยสั่งสอนบทเรียนให้เธอ และอย่าหยุดหากไม่ได้รับคำสั่งจากฉัน รับทราบครับคุณคาเมลอน ผู้คุมพยักหน้าอย่างตกใจ ขณะที่พวกเขาพุ่งเข้าหาซาบีน่าพร้อมกับกดเธอลงกับพื้นและจัดการเธอทันที ด้านหลังของซาลี ซาบีน่าคร่ำครวญและกรีดร้องอย่างต่อเนื่อง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ ไอแซคพาเขาเข้าสู่แซงกิล่า และเมื่อพวกเขาอยู่ที่ห้องทำงานของไอแซค ซาลีก็พูดขึ้นว่า ภรรยาของผมและผมจะจัดงานฉลองครบรอบแต่งงานของเราในอีกไม่กี่วัน ผมต้องการจะจองสกายการ์เด้นทั้งหมดได้ไหมครับ ไอแซคตอบอย่างไม่ต้องคิดเลยว่า นายท่านครับ เพื่อความเป็นธรรมต่อสมาชิกระดับพรีเมียมทุกคนของเรา เราจึงไม่อนุญาตออกกฎบัตรของสกายการ์เด้นโดยสิ้นเชิง แม้แต่กับนักการเมืองที่มีชื่อเสียงในเมือง อย่างไรก็ตามสกายการ์เด้นจะสงวนไว้สำหรับคุณและคุณเท่านั้นในอนาคตครับ ไม่จำเป็นหรอกครับ ผมแค่ต้องการมันในวันครบรอบวันแต่งงานของผมเท่านั้น นอกจากนี้ผมต้องการให้คุณช่วยเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ภรรยาของผมด้วย ไม่มีปัญหาครับ โปรดมั่นใจได้เลยว่าพนักงานทุกคนของแซงกิล่าและผมเองจะปฏิบัติตามคำสั่งและคำขอของคุณเสมอครับ หลังจากจัดการเรื่องในแซงกิล่าเสร็จ ซาลีก็กระโดดขึ้นรถบัสและกลับบ้าน เขาเริ่มรู้สึกตัวว่าผู้โดยสารเกือบทั้งหมดบนรถบัสกำลังดูวิดีโอและคลิปสั้นๆ บนมือถือของพวกเขา ซาลีแปลกใจที่ทุกคนดูวิดีโอเดียวกัน ซึ่งมันเป็นวิดีโอที่เขาอวดเงินสด 13 ล้านดอลลาร์ในร้าน Emerald Court วิดีโอเริ่มต้นเมื่อสตีเฟนและทีมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก้าวออกจากรถโรลส์รอยซ์สีดำ จากนั้นหน้าจอก็เลื่อนไปที่ทีมของสตีเฟนที่ถือกระเป๋าเดินทางสีดำหลายสิบใบเข้าไปในร้าน Emerald Court และเหวี่ยงพวกเขาทั้งหมดลงบนพื้น เหตุการณ์ทั้งหมดกลายเป็นกระแสบนโลกอินเทอร์เน็ต อย่างไรก็ตาม วิดีโอไม่สามารถจับใบหน้าของซาลีได้ วิดีโอดังกล่าวแพร่กระจายไปทั่วโอลัสฮิลล์ราวกับไฟป่า ความอยากรู้อยากเห็นเต็มไปทั่วทั้งเมือง ขณะที่ผู้คนต่างสงสัยว่าใครคือผู้ชายที่ร่ำรวยที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ รวมทั้งสาวๆหลายคนที่เริ่มฝันกลางวัน และเพ้อเจ้อหวังว่าตัวเองจะได้พบเจ้าชายผู้ลึกลับในไม่ช้า ซาลีถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากที่เขายืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าใบหน้าของเขาพร่ามัวเกินกว่าที่จะระบุตัวตนได้ในวิดีโอ ในที่สุดเมื่อเขากลับถึงบ้าน บ้านก็เต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้นในการเฉลิมฉลอง แคลร์ได้รับสัญญาจากเอ็มแกรนด์กรุ๊ปและกำลังจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการของวิลสันกรุ๊ป พ่อแม่ของเธอหลั่งน้ำตาด้วยความยินดี หลังจากถูกเหยียดหยามและเยาะเย้ยมานานหลายปีในที่สุด พวกเขาก็สามารถกลับมาเชิดหน้าชูตาได้อีกครั้ง เอเลนพูดอย่างมีความสุขว่า วันนี้ฉันมีความสุขมาก ลูกสาวของฉันวิเศษที่สุด จากนั้นเธอก็หันไปหาซาลีและพูดด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเป็นฉากที่หายากมาก ซาลี แม้คุณจะไร้ประโยชน์ แต่ฉันจะให้เครดิตเมื่อถึงการประกาศตำแหน่งใหม่ของแคลร์ที่ประสบผลสำเร็จได้ด้วยแรงจูงใจของคุณ ดังนั้นวันนี้คุณไม่ต้องทำอาหารเย็น คืนนี้เราจะออกไปฉลองกัน แคลร์หัวเราะเบาๆ ไปเคมปิ้นซุกี้กันเถอะ เอเลนตะโกนออกมาด้วยความตกใจ นั่นมันแพงมากนะ อย่างต่ำราคาอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ต่อคนใช่ไหม แคลร์หัวเราะด้วยความยินดีและพูดว่า คุณแม่คะ เงินเดือนของผู้อำนวยการสูงมาก มีรายได้ปีละ1 ล้านเลยนะคะ เอเลนปรบมือพร้อมกับส่งเสียงเชียร์ ว้าว เยี่ยมมาก ในที่สุดแคลร์ที่รักของฉันก็จะได้ทำสิ่งสำคัญสำเร็จแล้ว หลังจากครุ่นคิดอย่างรวดเร็วเธอก็พูดต่อว่า แต่ลูกต้องให้แม่ 70% ของเงินเดือนนะ เด็กอย่างลูกไม่รู้จักวิธีจัดการเงินของลูกหรอก ให้เงินแม่แล้วแม่จะจัดการให้ลูกเอง แม่มั่นใจว่าเชื่อถือได้มากกว่าที่ลูกจะเก็บไว้ด้วยตัวเองนะ โอเคค่ะคุณแม่ หนูสัญญาว่าจะให้คุณแม่ทุกเดือน แต่เราจะต้องตั้งกฎพื้นฐานที่นี่ว่า อย่าล้อเลียนซาลีอีกต่อไป เพราะเขาเป็นลูกเขยของคุณแม่ โอเค ไม่เป็นไร เพื่อประโยชน์ของลูก แม่ก็สัญญาว่าจะไม่วิพากษ์วิจารณ์เขามากเท่าที่แม่เคยทำ บทที่ 17 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า สำหรับบทต่อไปบทที่ 18 ผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะเข้าสู่ช่วงงานเลี้ยงของตระกูลวิลสันแล้วนะครับ แน่นอนว่าจะต้องมีเหตุการณ์สำคัญๆและเรื่องสนุกรอเราอยู่ในบทต่อไปแน่นอนนะครับสำหรับบทที่ 17 เนี่ย จุดที่ผมพากยากที่สุดก็คือ ไอ้ที่พูดไปแล้วร้องไห้ไปครับ ผมทำไม่เป็นนะครับ ไม่ได้พูดตอนที่ร้องไห้ มันก็เลยเสียงออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกว่า อี ก็สามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับบทที่ 18 ผมจะรีบอัดและรีบลงให้ฟังโดยเร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ